กลับมาอีกแล้วครับกับสองพ่อลูกอ้อยหน้าควนมาพร้อมลูกสาวคนสวย ลูกแก้วหนุ่มอ้อยโชว์สำหรับวันนี้ สายย่อสายตืดทั้งหลายไม่ควรพลาดพบกับสองพ่อลูกในรายการหนุ่มอ้อยโชว์ วันนี้พบกันในตอนดีเจจำเป็นสองพ่อลูกหัดเป็นดีเจ เอ้าเฮ้เฮ้เฮ้ เอ้าเจาะเจาะเจาะ พร้อมกันหรือยังครับไปพบกันได้เลยณบัดนี้ one two three
เอาโย่โย่โย่สวัสดีครับสวัสดีครับ ชั่วโมงนี้ครับอยู่กับเราดีเจสองคนพ่อลูกครับ ขอได้อ่านตัวครับขอได้อ่านตัวผมดีเจอ้อยหน้าควนดีเจลูกไม่หล่อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูดีเจลูกแก้วหนุ่มอ้อยโชว์คนไหนโสดขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้เย่เย่เย่ทักทายไปยัง FC ทุกท่านครับทักทายไปยังสายย่อสายตืดครับผมเอาเย่เย่
จะ one two three เต้นเต้นไปเต้นไป
ทักทายไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ยุคโควิดนะครับต้องเว้นระยะห่างครับผม ตามนโยบายของรัฐครับจัดไปจัดไป
จะเต้นไปเต้นไป
ต้องอยู่ห่างๆกันครับช่วงนี้ครับต้องอยู่ห่างๆกันนะครับ หนีเจ้าหนี้ครับหนีเจ้าหนี้ต้องอยู่ห่างๆครับเดี๋ยวเจ้าหนี้อีทวงตังใช่ไหมครับ จัดไป
เต้นไปเต้นไป
สนุกกันครับสนุกกันครับกับเราดีเจสองพ่อลูกครับยุคโควิดครับต้องอยู่บ้านครับ เต้นอยู่ที่บ้านกันไปเลยครับจัดไปจัดไป เอาเย่เย่เย่จัดไปครับจัดไป
ช่วงนี้เข้ากับเพลงมิสซ้อนท้ายวงเบบี้ดั๊กค่ะ
เอาจัดไปครับช่วงนี้เอาใจสายย่อสายตืดครับชาว MC ทุกท่านครับผม
เต้นไปค่ะเต้นไป
เอาโยกไปโยกไปครับ
เอาชาว MC ค่ะชาว MC
กับเราสองคนดีเจสองคนพ่อลูกครับวันนี้ครับอ้อยหน้าควนครับ
เชอะเชอะเชอะเต้นไปค่ะเต้นไป
มาพร้อมดีเจใครครับดีเจคนสวย
ดีเจลูกแก้วค่ะ
อ๋ อลูกแก้วหนุ่มอ้อยโชว์ครับเย่เย่จัดไปครับจัดไป กับเพลงมิสซ้อนท้ายวงเบบี้ดั๊กครับขวัญใจสายย่อสายตืดครับ สนุกกันครับฟังใครเครียดครับอยู่บ้านครับชวนพ่อชวนแม่ชวนน้องมาเต้นกันที่บ้านได้เลยครับ
ไปไป one two three ไป
ช่วงนี้ยุคโควิดครับยุคโควิด อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับเต้นที่บ้านก็ได้ครับไม่ต้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ครับเอ้าจัดไป สนุกกันครับสนุกกันครับช่วงนี้ครับ กับเพลงมันๆครับ วงเบบี้ดั๊กมิสซ้อนท้ายครับโอ้โหจัดไปพ่อแม่พี่น้อง เอาเย่เย่เย่ขอสายคนโสดหน่อยขอแสงคนโสดหน่อย
เชอะเชอะเอา one two three ไป
ขอเสียงคนสวยหน่อยขอเสียงคนสวยหน่อยครับ
ขอเสียงคนหล่อหน่อยค่ะ
พอไม่ลูกติดลูกไม่ติดก็เต้นกันได้นะครับสนุกกันครับจัดไปครับจัดไปครับยุคโควิด วันนี้สนุกกันพอประมาณนะครับกับดีเจสองพ่อลูกนะครับ ดีเจจำเป็นครับนานๆมาทีครับจัดไปจัดไป เอาเย่เย่เย่ เอาช่วงนี้ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาแล้วที่ จะจากกันไปแล้วนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องให้เรากันด้วยนะครับ
กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ
ช่องอะไรครับช่องอะไร
ช่องหนุ่มอ้อยโชว์2ค่ะติดตามด้วย
อ๋อช่องหนุ่มอ้อยโชว์นะครับอย่าลืมเย่เย่เย่ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับช่วงนี้เรา2ดีเจจะไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม
เพื่อไม่พลาดข่าวสารและสาระความบันเทิงจากหนุ่มอ้อยโชว์ฝากทุกท่านกดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย